สัมภาษณ์คนมาอาบน้ำเพ็ญที่วัดสุทัศน์แต่ละคนที่เคยมาอาบแล้วหรือว่ามาอาบครั้งแรกรู้สึกยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ชื่อเลิฟค่ะ ปีนี้มาเป็นปีที่2แล้วค่ะ
ครับชื่อพี่เบียร์ครับสำหรับที่นี่เป็นครั้งแรกแต่ว่าปกติผมอาบทุกปีอยู่แล้วครับ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อเป้ครับใช่คือครั้งแรกครับรู้มานานแล้วแต่ว่ามาครั้งแรก
จริงๆได้ความสบายใจค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้แถวนี้ด้วยมาไหว้พระแถวนี้บ่อยค่ะ
คาถาที่พระสงฆ์บริกรรมเนี่ยเป็นตำรับของหลวงพ่อแพรซึ่งท่านก็เป็นพระสังฆราชองค์หนึ่งนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลื่อมใสศรัทธาเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกมาที่นี่ครับ
ศรัทธาในวัดสุทัศน์แล้วก็ศรัทธาในสมเด็จสังฆราชแพครับ
ได้ความสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วแบบตื่นขึ้นมารู้สึกแบบโอเคมันโอเคสำหรับเราอะไรเงี้ย
หนึ่งก็คือจิตใจแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรก็ราบรื่นสะดวกราบรื่นชีวิตไม่ติดขัดครับผม
ก็รู้สึกดีครับก็รอมานานนะครับก็ปิติดีครับ
ก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะมีหนาวๆในตอนนี้
ที่ไม่ใช่คนแรกที่ผม
ใช่ค่ะ